สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแชร์วิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการทำแอปพลิเคชันขอ Visitor Visa เพื่อจะเข้าประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเข้ามาในหน้าของ Immigration Government New Zealand นะคะ แล้วพอเข้ามาในถึงส่วนเนี้ยเขาก็จะถามว่า เราอยากจะทำอะไรนะคะ เราก็จะ start edit หรือว่า check status of application นะคะ วีซ่าเป็นประเภทไหนก็จะเป็น visitor visa นะคะ ในกรณีที่ทั้งไม่ว่าจะเป็น tourist หรือว่ามาเยี่ยมเยียนนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน visitor visa ก็จะเป็น visitor visa general นะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปที่ login ถ้าเข้าไปส่วนที่ login ตรงนี้นะคะ ถ้ายังไม่เคยมี account นะคะ ก็จะต้องไป create RealMe login ก่อน แล้วก็ใส่อีเมล address เข้าไป แล้วก็เขาก็จะมีใส่อีเมล address เข้าไปนะคะ send code username password นะคะ เสร็จแล้วก็ continue ไป แต่ว่าถ้าเกิดเรามี account แล้ว เราก็จะไปที่ cancel นะคะ แล้วเราก็จะไปที่ login ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อตรงนี้นะคะ My Visa นะคะ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันตัวอย่างนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ continue นะคะ ให้เวลามันโหลดนิดนึง อันนี้ก็คืออ่าให้แนะนำให้ใช้อ่า Windows Computer นะคะ ไม่ใช่ Mac นะคะ เพราะว่าอ่าทาง Immigration New Zealand เนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำแอปพลิเคชันผ่าน Mac iPhone iPad อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะไม่ work มันจะมีปัญหา เขาบอกว่า System มันไม่ compatible นะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อประหยัดเวลาเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ Mac System เลย เราก็ไปใช้ Windows เลยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเวลา submit application นะคะ คำถามแรกเขาก็จะถามว่า do you have mononym หรือเปล่า นี่คือหมายความว่าชื่อเรากับนามสกุลเราเนี่ย มันเป็นคำเดียวกันหรือเปล่า หรือหมายความว่าอยู่ในช่องเดียวหรือเปล่า เราก็จะตอบว่าไม่ แล้วเราก็จะใส่ given name ชื่อคืออะไร แล้วก็นามสกุล นามสกุลอะไรนะคะ แล้วจะเขาจะถามว่าเคยใช้ชื่อนึชื่ออื่นไหม เราก็ตอบว่าไม่นะคะ แล้วเขาก็จะถามเกี่ยวกับว่า New Zealand Immigration History เนี่ย เวลาที่ระหว่างที่ apply visa ตัวเนี้ย applicant เนี่ยอยู่ที่ไหน เราก็จะตอบไปประเทศไทยนะคะ เคย apply วีซ่ามานิวซีแลนด์มาก่อนไหม เราก็จะตอบว่าไม่ no นะคะ เคย request New Zealand อี ที เอ ไหม เราก็ตอบว่าไม่ no นะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่อยู่ในไม่อยู่ในกลุ่มประเทศนี้ที่จะขอตัวนี้ได้ ซึ่งมันจะถูกกว่ามากนะคะ ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เหรียญนิวซีแลนด์ แล้วก็มี Australian Permanent Resident Visa ไหม เราก็ตอบว่า no เคยมานิวซีแลนด์มาก่อนไหม yes หรือ no ก็แล้วแต่เคสของเรานะคะ Passport and birth details ก็ใส่ passport number ไป หน้า passport อ่า nationality สัญชาติอะไรก็ใส่ไป ประเทศที่ออกพาสปอร์ตนี้มาประเทศอะไรก็ใส่ไปนะคะ เคยอยู่ในประเทศที่ออกพาสปอร์ตนี้หรือก่อนมาก่อนไหม เคยอยู่ไหม ก็คือตอบว่า yes นะคะ Passport issue date ก็ใส่ไปตามหน้าพาสปอร์ตนะคะ ตรงส่วน section หน้าแรกเนี่ยสำคัญมากนะคะ ผิดไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าวีซ่าออกมาเขาคือ based on อันนี้ วันเดือนปีเกิดนะคะ เกิดที่ประเทศอะไร แล้วก็อยู่ในเมืองหรือ state ไหนก็ใส่ไป Bangkok Bangkok ก็ใส่ไปนะคะคำถามอันนี้ก็จะเกี่ยวกับ national ไอ ดี ก็คือบัตรประชาชนเลขที่บัตรประชาชนอะไร ประเทศที่เขาออกให้ก็คือประเทศไทยนะคะ มี other citizenship ไหม ถ้ามีก็ตอบว่ามี ถ้า no ก็ตอบว่า no นะคะ Upload photo อันนี้ก็จะใช้ photo ใช้รูปจากทางถ่ายที่ร้านก็ได้ หรือจะถ่ายเองก็ได้นะคะ แต่ถ้าถ่ายเองก็จะต้องเขาก็จะมีระบุไว้ว่ารูปจะต้องเป็นลักษณะแบบไหน อันไหนที่ถูกต้อง อันไหนที่ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ก็คือไม่ได้นะคะ คือตอนที่ทำให้ของคนที่บ้านเนี่ยก็ใช้มือถือถ่ายนะคะ ก็แสงปกติเนี่ยแหละ แล้วก็หา background ที่มันเป็นสีอ่อนนะคะ แล้วมันก็มันใช้ได้ก็ crop ให้ตามขนาดเขานะคะ Applica- applicants contact details ประเทศปัจจุบันที่อยู่นะคะ ก็ใส่ไป Thailand อยู่ที่ไหน Bangkok ที่อยู่อะไรก็ใส่ไป ที่อยู่ที่ให้ส่งจดหมายเนี่ยตรงกับตามที่อยู่ข้างบนไหม Yes ก็ตอบว่า yes no ก็ตอบว่า no ถ้า no ก็ต้องระบุไปว่าที่อยู่อะไรนะคะ Email address ก็ใส่ให้ถูกสะกดให้ถูกนะคะ เพราะว่าจะเป็น อ่าเป็น email address ที่เขาจะส่งข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับวีซ่าไป เราก็อย่าให้ผิดนะคะ แล้วก็เบอร์เบอร์โทร จะเป็นเบอร์เราก็จะเบอร์แรกก็จะต้องมีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ alternative optional มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ แล้วเราก็ save แล้วก็ continue อันนี้เขาก็จะขึ้นเตือนมาเพราะว่ารูปยังไม่ได้อัปโหลดนะคะ เราก็ไม่ได้ answer all the question in the section click cancel to complete the section now หรือว่า continue ก็ได้แต่ว่าจะต้องกลับมาทำนะคะ ถ้าสมมุติว่าคืออันเนี้ยเนี่ยขั้นแต่ section เนี้ยมันยังไม่เรียบร้อย มันก็จะไม่มีเครื่องหมายถูก ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ Purpose to of visit นะคะ เรามาทำอะไร holiday for vacation นะคะ ก็ใส่ไป อันนี้ก็คือเขา pre-fill มาให้เรียบร้อยแล้ว จากคำตอบคำถามที่เขาเราตอบคำถามในช่วงแรกๆไป Your financial support คุณสามารถ support ตัวเองได้ไหม ระหว่างที่มาเที่ยวนิวซีแลนด์นี้ แล้วก็เกี่ยวกับพวกตั๋วเดินทางกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ตอบว่า yes ไป um, do you have prepaid accommodation ถ้า yes ก็ใส่ไป address อะไรนะคะ ถ้า no ก็ตอบว่า no มัน section นี้ก็จะไม่มีขึ้นมานะคะ คุณมีอย่างน้อย สี่ร้อย เหรียญนิวซีแลนด์ดอลลาร์ไหมสำหรับต่อคนต่อเดือน เราก็ตอบว่า yes ไป แล้วก็ evidence อะไรที่ที่คุณจะ provide นะคะ เราก็ตอบว่ามี sufficient fund หรือว่า evidence of prepaid booking hotels หรือว่าตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใส่ไป Your stay in New Zealand um, do you require multiple journey visa ไหม ถ้า require ก็ตอบว่า yes ถ้าไม่ require ก็ตอบว่า no นะคะ ถ้า yes เนี่ยเราก็จะต้องมีเอกสารที่ support support evidence ของเราด้วย ถ้าเราถ้าเราไม่มีเราก็ตอบว่า no นะคะ ในกรณีที่ทำไปที่ผ่านไปเนี่ยนะคะ ใช้เวลาทำไปแล้วแล้วก็ สาม วันเขาก็ grant เลย แล้วแต่เขาให้ multiple ให้ให้ multiple entry นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าได้เลือกเลือกไปว่า no เพราะว่าไม่ได้plan ที่จะเข้าหลายรอบก็คือเข้าครั้งเดียวแล้วก็ออกนะคะ Parental permission มีในแอปพลิเคชันเนี่ยมีใครอายุต่ำกว่า สิบหกไหมนะคะ ที่จะเข้ามาด้วยเนี่ย เราก็ไม่มีเราก็ตอบว่า no นะคะ เราก็ save and continue ไป ในส่วนของ character section นะคะ ใน section เนี้ยโดยคนโดยคนปกติทั่วไปเนี่ย มันก็จะเป็น no นะคะ ว่าเราเคยมี offense เราเคยไปทำอะไรผิดไหม แม้กระทั่งการขับรถนะคะ หรือว่า under investigation หรือว่ากำลัง facing charges ตอนนี้อะไรไหม เราทำอะไรผิดมาไป เราอยู่ในช่วงที่เขา processing อยู่ไหม อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะตอบว่า no ไปสำหรับเคสที่ที่เราทำให้คนที่บ้านนะคะคือเขาไม่มีเขาไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะคือ no ทั้งหมด แล้วก็ save continue เห็นไหมคะ มันจะเป็นเครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูก แสดงว่ามัน section นี้เรียบร้อยละ section นี้เรียบร้อยละนะคะ ในส่วนสุขภาพเขาก็จะมาถามว่า เธอเป็น ที บี ไหม Do you have tuberculosis เราก็ตอบว่าไม่ no นะคะ แล้วก็จะถามว่าเธอคุณมาในคุณมานิวซีแลนด์เนี่ย คุณจะมาเกี่ยวกับ medical จะมารักษาอะไรหรือเปล่า medical condition มีอะไรไหม ต้องมา residential care ระหว่างที่จะ stay นิวซีแลนด์ไหม แล้วก็นี้ในเคสเราก็คือตอบว่า no ทั้งหมดนะคะ Are you pregnant ก็ตอบว่า no นะคะ จะอยู่นานแค่ไหน มันก็จะมีoption ให้เลือก อันนี้เราก็เลือก หก เดือนหรือว่าต่ำกว่านั้น um, medical examinations ระหว่างที่ทำแอปพลิเคชันเนี่ยเราต้องมีต้องไปตรวจสุขภาพไหม เราไม่มีเราก็ตอบว่า no นะคะ แล้วก็ save and continue Employment history นะคะทำงานอยู่ไหม yes no retire นะคะ อันนี้ทำให้คนที่บ้านที่เขาไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ตอบว่า no แต่ว่าถ้าเกิดเราคนที่ทำงานเราก็จะต้องระบุไปว่า มันก็จะมี provide details of your current work start date เมื่อไหร่ role คืออะไร เป็น job เราทำงานอะไรอะไรเนี้ยนะคะ แล้วก็ country ประเทศอะไร เราก็ใส่กรอกข้อมูลไป organization phone number email address อะไรเราก็ว่าไปนะคะ อันนี้ของแอปพลิเคชันเราเราก็ตอบว่า no นะคะ เพราะไม่ได้ทำงานแล้ว relationship single โสด widow married separate อะไรก็แล้วแต่เราก็ใส่เข้าไปนะคะ มีใครที่คนที่นิวซีแลนด์ที่เรามีcontact ไหม ในเคสนี้ไม่มีก็ตอบว่า no นะคะ Immigration Assistance อันเนี้ยเนี่ยเพราะว่าในเคส application ของของเราเนี่ยทำให้คนที่บ้านนะคะ ก็จะต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ person completing this form ก็จะเป็น section ที่เรามอบอำนาจให้คนให้คนคนอื่นเนี่ยทำให้เรานะคะ เขาจะถามว่า are you completing this form on behalf of someone else เราก็ตอบว่า yes เพราะว่าอันนี้ทำเราทำให้นะคะ um, what capacity capacity are you completing this form ก็คือ exempt from licensing ก็คือเราไม่ได้เราไม่ได้มี license ที่จะอ่ากรอกอะไรเงี้ยก็คือไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทำให้คนในครอบครัวเราก็เลือกเลือก section นี้ไป เราไม่ต้องมี license นะคะ เราไม่ได้ um, advice um, ทางกฎหมายเราแค่ informal นี่คือ informal ใน section ต่อไปเนี่ย เราก็มาตอบว่า informal advice นะคะ provide immigration advice in a informal or family context only นะคะ not system systemically or or for a fee ก็คือเราไม่ได้ charge เราทำฟรีนะคะ แล้วเราก็ระบุ detail ไปว่าชื่ออะไร นามสกุลอะไร คนที่กรอกข้อมูลอันนี้นะคะ แล้วก็ address นะคะ ประเทศอะไร เมืองกรุงเทพ ที่อยู่อะไรนะคะ แล้วก็ email address อันนี้เราก็ต้องต้อง provide ให้เขานะคะ um, like do you want to use this email for all correspondence regarding the application เราก็ตอบว่า yes contact number เบอร์โทรเราก็ใส่ไปนะคะ um, nature of the advice or assistance แล้วก็ระบุไปว่า fill in the application form for the applicant นะคะ เสร็จแล้วเราก็ save and continue ก็ต้องรอ processing นิดนึง save แล้วก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย tick อย่างเงี้ยก็คือเรียบร้อยนะคะ ใน section นี้เรียบร้อย มาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมาก supporting doc supporting document นะคะ Are all the documents you intend to upload is in English เราก็ตอบว่า yes นะคะ เพราะว่าคนที่ process จะเป็น immigration นะคะ เขาไม่ได้อ่านเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้นะคะ Identity evidence ก็คือ passport นะคะ ก็ browse แล้วก็ upload ไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ Your nationality identity card ก็คือ อ่า ไอ ดี card ก็ไทยอ่าใบบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ browse แล้วก็อัปโหลดขึ้นไป household registration ก็อ่าเป็นทะเบียนบ้าน ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็มีมี service ที่เราไปขอเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ ไม่ต้องให้ใครแปลนะคะ ขอมาจากรัฐบาลอำเภอเขต เราก็ใช้ได้เลย แล้วก็ขอมาเสร็จเป็น อ่า พี ดี เอฟ ทุกอย่างต้องเป็น พี ดี เอฟ หมดนะคะ ในในของ apply อันเนี้ยของนิวซีแลนด์เนี่ยจะเป็นไฟล์รูปเขาจะไม่รับ ขอเป็นอ่า พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วเราก็มาอัปโหลดตรงนี้นะคะ Are you living in a country that is not your country of citizenship? ก็ตอบว่า no นะคะ Purpose of visit evidence ก็ plan itinerary ว่าเรามานิวซีแลนด์เนี่ย เราไปที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราจะ plan ที่จะทำอะไรบ้างนะคะ ก็วันที่หนึ่งทำอะไร วันที่สองทำอะไร พักที่โรงแรมไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องระบุ ระบุไปให้หมดเพื่อเขาจะได้ดูว่าเออเราตั้งใจมาเที่ยวจริงๆ แบบ genuine intention นะคะ เพราะเขาสำคัญมากเขา value honesty นะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลตรงนี้เราเราทำเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไป ถ้าเรายังมีอ่าถ้ายังทำงานอยู่นะคะ ก็มันมีจดหมายจากที่ทำงานว่า leave ของเราเนี่ยวันวันหยุดที่เราลามานิวซีแลนด์เนี่ยเราได้ approve ก็มี letter มาอะไรเงี้ย ถ้าเรามีเอกสารตรงนี้เราก็อัปโหลด ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ um, evidence of your Australian visa ถ้าจะมานิวซีแลนด์มาออสเตรเลียในช่วงเดียวกันเงี้ยแล้วเรามีวีซ่าของของออสเตรเลียแล้วอะไรเงี้ยเราก็รับอัปโหลดขึ้นไปนะคะอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็เป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจของเขา ตอนที่ทำให้กับคนที่บ้านเนี่ยก็อยู่ในช่วง apply คือ apply ไปแล้วล่ะของออสเตรเลีย apply ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เขายังไม่ได้อ่า approve ยังไม่ grant แต่ว่าเรามีมี letter ตอบมาจาก immigration ของออสเตรเลียเนี่ยเราก็ apply แล้วอันนี้เราก็อัปโหลดขึ้นไปด้วย เหมือนเป็นช่วยช่วยช่วยให้ทางคนที่เขาพิจารณาวีซ่าเนี่ยมันก็มีน้ำหนักทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือโทรคุยกับทาง Immigration New Zealand เนี่ยหลายครั้งเหมือนกัน สี่ห้า ครั้ง เพื่อ make sure ว่ามันเรามีข้อมูลครอบคลุมแล้วก็ถูกต้องนะคะ เพื่อเราไม่อยากจะ apply ขึ้นไปแล้ว submit ไปแล้ว แล้วเราจะต้องแก้หลายครั้งอะไรเงี้ยเราไม่อยากเราไม่อยากให้มันผิดพลาดตรงนั้นนะคะ นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ตรงที่ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แน่นอนนะคะ ก่อนที่จะ submit เพื่อประหยัดเวลานะคะ แล้วเขาจะถามว่า Do you want to upload other doc, um, evidence of your genuine intent to support of your application? ถ้าเราตอบว่า no ถ้าไม่มีเราก็ตอบว่า no แต่ถ้ามีเราก็ตอบว่า yes นะคะ ในกรณีที่อันนี้เอกสารอันแรกที่เราใช้ไปคือเราใช้ cover letter เหมือนแบบว่าเราระบุว่าทำไมเราเราขอวีซ่าล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือนมากก่อนที่จะถึงวันที่บินจริง เพราะว่าช่วงที่เราจะบินเนี่ยมันเป็นช่วง peak ของนิวซีแลนด์นะคะ แล้วถ้าเรารอที่จะ apply สองสามเดือนก่อนหน้าที่เราจะบินเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาว่าเราไม่ซื้อตั๋วไม่ได้ หรือว่าตั๋วจะราคาแพงมาก ที่พักจะไม่ว่าง เช่ารถไม่มีอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นปัญหานะคะ เราก็อธิบายให้เขาได้ เราก็เขียน cover letter apply upload ขึ้นไป เขาก็เขาก็จะเขาก็จะมาเช็คเอกสารตรงนี้นะคะ แล้วก็ add other document อะไรอาจจะเป็นวีซ่าเก่าๆที่เราเคยขอแล้วผ่านจากประเทศอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือให้รู้ว่าเออเรามี good history นะ travel good um, history ที่แบบขอประเทศไหนวีซ่าก็ผ่านอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะเออโอเค มันก็เป็นการ support document ที่ดีนะคะ Evidence of funds คือเขาจะเขาจะค่อนข้างต้องการ make sure ว่าเราเนี่ยมีเงินพอที่จะ support ตัวของเราเนี่ยมาเที่ยวในนิวซีแลนด์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสี่ร้อย เหรียญถ้าเราอ่า book accommodation เราจ่าย accommodation จ่ายค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไปแล้วเนี่ยมันก็จะแค่ สี่ร้อย เหรียญแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ confirm อ่าค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะดูที่อย่างน้อยเนี่ยพันเหรียญนะคะถือเงินมาด้วยพันเหรียญนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็เราก็ใส่ sufficient fund to purchase onward travel นะคะ เราก็ตอบว่า yes ไป ก็จะเป็น bank statement เราก็ระบุไปว่า type of statement คืออะไร savings นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น saving เขาจะดูการเคลื่อนไหว แล้วก็ balance ของเงินในในนั้นนะคะ แล้วก็มาแบงค์ชื่ออะไรสาขาอะไรนะคะ value of fund อันนี้เราก็มาเลือกสมมติ อันนี้เราก็ใส่ไป bank statement browse upload นะคะ evidence of prepaid accommodation ถ้าเรามีนะคะ เราก็ browse ไปแล้วเราก็ upload ขึ้นไปนะคะ Permission and authority authorization for another person to submit your visa application on your behalf ก็จะเป็นถ้าเราคลิกไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาจะ bring up form นี้ขึ้นมา ก็คือเป็นลักษณะใบมอบอำนาจนะคะ ก็หลายคนที่เขาจะแบบสับสนอะไรเงี้ยคือเจ้าหน้าที่ของอ่า Immigration New Zealand เนี่ยเขาจะบอกว่า ต้องใส่ทั้งหมดเลยทั้ง สาม section ถ้าอ่านตรงนี้เนี่ยก็จะจะอ่านบางทีก็จะงงนะคะ แต่ว่า section A ก็คือต้องใส่ชื่อ signature of principal applicant ก็คือเจ้าของเจ้าของคนที่เจ้าของวีซ่าเนี่ยที่ apply for visa ตัวเนี้ยชื่ออะไรแล้วก็เป็น signature เราก็ใส่ไปแล้วก็ date นะคะ ถ้ามีคนอายุต่ำกว่า สิบแปด ก็ใส่ตรงนี้ไป แต่นี้ในเคสของเราก็คือไม่มี แล้วก็ต้องมาใส่ใน section B ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของคนผู้รับมอบอำนาจนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ N A ไปก็คือ not applicable นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตอบว่า no เพราะว่า only the person authorized above may act on my behalf ก็คือ no ก็คือเฉพาะคนนี้เท่านั้น ถ้าตอบ yes มันก็จะต้องมีคนอื่น ซึ่งเคสของเรานี่คือไม่ใช่ ก็ต้องมีแค่คนเดียว แล้วก็เจ้าของวีซ่าที่ apply for visa ก็เซ็นตรงนี้ระบุวันให้มันวันให้ตรงกันนะคะ Section B ก็คือ I also authorize ก็เป็นชื่อของผู้รับมอบอำนาจนะคะ Organization ไม่มีแล้วก็ใส่ N slash A นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เว้นไป แล้วก็ให้เจ้าของแอปพลิเคชันเนี่ยเซ็นมาด้วย แล้วก็ระบุวันตามให้ตรงกันวันทั้งหมดให้ตรงกันนะคะ มี other evidence ไหม Yes no ถ้ามีก็ใส่ไป ถ้า no เราก็ตอบ no นะคะ แล้วในส่วนนี้ก็เป็น declaration I have checked all the document I have provide English language translation เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ save and continue ตรงนี้ก็คือยังไม่ผ่าน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ support document อะไรเลยนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็จะไป review and submit เราก็จะ submit ไม่ได้ เพราะว่า แอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องมี supporting document ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะว่าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยเราต้องกรอกอะไรตรงไหนบ้าง แล้วก็เอกสารอันไหนบ้างที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็เตรียมข้อมูลเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะคะหลักๆก็จะมีรูปถ่ายพาสปอร์ต national ไอ ดี ก็คือบัตรประชาชนนะคะ bank statement นะคะ แล้วก็ itinerary แล้วก็ accommodation หรือว่าเช่ารถหรืออะไรเงี้ยที่เรา book ไปแล้วจองไปแล้ว พวกตั๋วเครื่องบินพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเช็ควันที่อะไรเงี้ยเราก็screenshot แล้วเราก็อัปโหลดขึ้นมาได้ เหมือนว่า intent ที่จะ travel ในช่วงนี้วันนี้ถึงวันนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือใช้ได้นะคะ เขาไม่ได้ require ว่าเราจะต้อง ใช้ตั๋วที่ซื้อมาแล้วนะคะ เพราะว่าทาง Immigration New Zealand หรือว่า Immigration Australia เนี่ยเขาก็ ไม่ recommend นะคะ ให้ซื้อตั๋วอะไรแล้วที่แบบไม่มีการ refund ที่แบบ ไม่ไม่แบบ confirm แล้วก็ refund ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาไม่ recommend เขาเขาเนี่ย recommend ให้ อ่าทำวีซ่าให้ผ่านก่อน แล้วก็ค่อยซื้อตั๋วอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ตอนที่ทำวีซ่าไปเนี่ย ใช้เวลาจากวันที่ lodge submit application แล้วก็จ่ายเงินไปแล้วเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สาม วัน เขาก็ตอบกลับมานะคะ เพราะมัน เอกสารมันครบแล้วก็ มันไม่ใช่ complicate application อะไรเงี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ ก็ผ่าน สาม วันก็ผ่านเลย เขาก็ให้ตั้งแต่ ให้เป็นวีซ่าหนึ่งปี แล้วก็ multiple entry ถึงแม้เราไม่ได้ขอนะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าทำไมนะคะ ก็ fee ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ เงินเงินไทยตอนนี้ก็ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวซีแลนด์ดอลลาร์ก็จะ เป็นเงินไทยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ อันนี้ ทำเมื่อ พฤษภาปี สองพัน สอง สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปีนี้นะคะ fee ก็คือขึ้น คิดว่าน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทางนิวซีแลนด์เนี่ย ก็ถ้ายังไงอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่จะมาแชร์ให้ต่อไปเนี่ย ก็จะทำวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ